รางสุดสยองครับพบศพสามพ่อแม่ลูก ยัดอยู่ในรถกระบะอยู่ในบ้านร้างครับคุณผู้ชม นี่คือสภาพจุดเกิดเหตุที่ชาวบ้านไปพบรถ คือกลิ่นเนี่ยด้วยความเคารพนะครับเหม็นเน่าคละคลุ้งเลย แล้วสภาพศพเนี่ยน่าจะอยู่ในรถมาแล้วหลายวัน คุณผู้ชมครับ ทั้งสามเป็นพ่อแม่ลูกกัน พ่ออายุสามสิบเจ็ดชื่อวงศกรแม่อายุสามสิบห้าชื่อนันทการส่วนลูกชายอายุเจ็ดขวบคือน้องซันเดย์ ประกอบอาชีพเป็นธุรกิจส่วนตัวขายเสื้อผ้าให้เช่าเครื่องเสียงเครื่องไฟตามงาน และปล่อยเงินกู้นอกระบบครับ
อืม
จริงๆแล้วทั้งสามคนเนี่ยหายไปตั้งแต่ช่วงวันที่สิบสองมกราคมแล้วนะครับ เฟซบุ๊ก ป๋าเบิร์ดพ่วงซิ่งประกาศตามหา ช่วยหน่อยมีคนสูญหายนั่นคือบุคคลในภาพสามคนหายไปจากบ้านช่วงเช้าของวันที่สิบเอ็ดตอนหกโมงเช้าวันเด็กแห่งชาติทั้งสามเป็นพ่อแม่ลูกกันหายออกจากบ้านหมู่ห้าบ้านพิกุลทองอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร ใช้ยานพาหนะเป็นรถกระบะสีขาวสี่ประตูป้ายทะเบียนกำแพงเพชรติดต่อไม่ได้ตอนนี้ครอบครัวของผู้เป็นพ่อ วิตกกังวลอย่างมาก แล้วในเวลาต่อมาซึ่งก็คือล่าสุดวันนี้เมื่อสักครู่ครับ เพจเดียวกันป่าเบิร์ดพ่วงซิ่งก็อัปเดตว่า ทั้งสาม กลายเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในรถยนต์ ดีแม็กซ์ สี่ประตูนะครับ พนักงานสอบสวนของโรงพักคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยระบุว่ามีวงจรปิด เป็นวงจรปิดของบ้านครอบครัวผู้เสียชีวิตครับนี่ครับคุณผู้ชม วันที่สิบสองมกราคมตอนหกโมงเย็น จะเห็นภาพของพ่อแม่ลูก นี่ เดินขึ้นรถกระบะอีซูซุดีแม็กซ์สีขาว ลูกชายเนี่ยกระโดดขึ้นไปที่กระบะหลังโถ แล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าจังหวะที่ออกรถ เด็ก โบกมือบายบายกับกล้องวงจรปิด
อืม
และนี่เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ของครอบครัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ คือเรื่องวันเวลายังสับสนเพราะอย่างที่ผมบอกว่าเพจป๋าเบิร์ดพ่วงซิ่งเขาบอกว่าเป็นวันที่สิบเอ็ดแต่ในวงจรปิดเนี่ยระบุเป็นวันที่สิบสอง นี่ฮะ พนักงานสอบสวนของโรงพักคลองขลุงเนี่ยนอกจากมีวงจรปิดแล้วก็ยังระบุด้วยว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้าน ว่าที่สุดวันนี้ไปพบว่ารถกระบะถูกคลุมด้วยผ้าขาว ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งจอดอยู่ที่บ้านร้างริมถนนพหลโยธินขาขึ้น ในตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรพอไปตรวจสอบสภาพเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมครับ ภายในรถเนี่ยที่นั่งข้างคนขับ พบศพของแม่กับลูกแม่เนี่ยนั่งกอดศพลูกอยู่ครับ ส่วนเบาะด้านหลังพบศพของผู้เป็นพ่อลักษณะนอนเหยียดยาว ยังไม่สามารถชี้ชัดได้นะครับว่าสาเหตุของการเสียชีวิตคืออะไรแล้วทำไมถึงถูกนำมาอำพรางณจุดนี้ ตรวจสอบที่บริเวณกระจกด้านหน้าซ้ายพบหัวกระสุนปืนไม่ทราบขนาดตกอยู่ภายในรถหนึ่งนัด เจ้าหน้าที่เก็บไว้ตรวจสอบครับกำลังนำทั้งสามร่างไปส่งพิสูจน์หลักฐานนะครับ ฟังเสียงผู้พบศพครับ
เรามายังไงถึงมาเจอ
เมื่อเช้าผมมายามหนูครับ แล้วก็ ผมได้กลิ่นเหม็นเน่า แล้วผมเดินเข้ามาดูว่า เจอรถแล้วก็เจอแมลงวันมันเกาะติดรถก่อนแล้วผมเลยกลับบ้านไปโทรหาน้องชายเขา ให้น้องชายเขามาดูว่าใช่ไหม
เรารู้ได้ไงว่าเป็นรถของผู้เสียชีวิตคนนี้
ก็ อยู่หมู่บ้านเดียวกันครับ
อืม ก็คือตามข่าวเขามาตลอด
ครับ
เรามั่นใจเลยว่าเป็นเขาแน่
ครับ ผมก็เลยโทรให้น้องชายเขามาดูแล้วก็ญาติเขามาดูกันหมดเขาก็มาเปิดดูทะเบียนรถใช่ครับ
ๆเราเองเข้ามาแถวนี้มาดักหนูแถวนี้ตลอดไหม
ผมเพิ่งมา เพิ่งมาดักเมื่อวานตอนเย็นแล้วก็มาเลาะตอนเช้า แล้วมาเจอ
ตอนนั้นตกใจไหม
ตกใจครับยังสั่นหมดเลยยังสั่นอยู่เลย
ในมุมของลูกพี่ลูกน้องของคนตายบอกว่ามันไม่มีวี่แววเลยนะ แล้วทั้งสามคนโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยก็ประกอบอาชีพนะขายเครื่องเสียงนะไปเอาให้เช่าเครื่องเสียงตามงานนะ แต่ติดใจเรื่องปล่อยกู้นอกระบบนี่แหละแล้วมันจะมีประเด็นเรื่องการตั้งวงแชร์ ก็เลยไม่รู้ว่าสาเหตุจริงๆคืออะไร
ใหม่ๆนะครับตอนนี้ปกติมันทำอาชีพขายผ้าอยู่หน้า องค์การโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีรับ เครื่องเสียงเครื่องไฟ แล้วก็มีอาชีพปล่อยเงินกู้นี่นะครับตามที่รู้กันอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับ
แล้วเขาหายไปยังไงครับตั้งแต่เมื่อไหร่
หายไป ที่ผมรู้เลยนะที่ทางบ้านสงสัยเลยว่ามัน มันติดต่อมันไม่ได้มันประมาณสามวัน แต่ผมไล่กล้องดูแล้วมันวันที่สิบสอง
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับขณะนี้ตำรวจกำลังติดตามสืบหาเบาะแสทางคดีอีกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เนื่องจากภาพไม่มีวี่แววเลยคนรอบข้างเพื่อนบ้านเอ่ย ก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันไม่มีวี่แววเลยนะลักษณะเหมือนไม่ใช่จะเป็นการฆ่าตัวตายเป็นฆาตกรรมอำพรางหรือไม่เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าทางคดีครับ
ค่ะ สำหรับมาดูอีกเรื่อง